ของถูกและดีมีอยู่จริง พบกับมินิบัส Hyundai County มินิบัสขนาดใหญ่ สิบแปด ที่นั่ง ด้วยเครื่องยนต์ สามจุดเก้า ลิตร ดีเซล สี่ สูบ มาในความกว้างของตัวรถอยู่ที่ สองจุดศูนย์สามห้า เมตร ยาวอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์แปดห้า เมตร และสูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าห้า เมตร ระบบเบรก เอ บี เอส หม้อลมเบรก ประตูเปิดปิดระบบไฟฟ้า เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร กว้างขวางและโปร่ง เบาะหนังทุกที่นั่ง มีที่พักแขน ที่นั่งแต่ละที่มีจุดเสียบ ยู เอส บี ใต้เบาะและข้างเบาะ มีที่วางแก้วน้ำ ไฟอ่านหนังสือ มีเข็มขัดนิรภัยทุกเบาะ และท้ายสุดจะมีเบาะสี่ที่นั่ง มีช่องลมเพดาน มีพัดลมดูดอากาศเพดาน ประตูหนีไฟพร้อมถังดับเพลิง พวงมาลัยยูรีเทน ปรับขึ้นลงเลื่อนซ้ายขวาได้ เครื่องเสียงเล่นแผ่นซีดี ยู เอส บี มีลำโพง หก ตัว ด้วยเกียร์ ห้า สปีด มีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ เก็บของได้เยอะ เก็บแบบจุใจกันไปเลย และอย่างที่บอกไป เครื่องยนต์ดีเซล เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร เครื่องยนต์ยูโร สาม รองรับน้ำมันดีเซล บี เซเว่น ความจุถังน้ำมัน เก้าสิบห้า ลิตร อัตราสิ้นเปลือง หกถึงเจ็ด โลลิตร และที่บรรยายไปทั้งหมดนี้ มินิบัส Hyundai County มินิบัสขนาดใหญ่ สิบแปด ที่นั่ง ใช้เงินออกรถเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ไม่ใช้คนค้ำ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบปีแรก แถมฟรีสติกเกอร์รอบคัน ผ่อนเพียง สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท เจ็ดสิบสอง งวด สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดสามเจ็ดสี่สี่หก พบกับเซลล์ปุ้มปุ้ยนะคะ